งานเทถนนคอนกรีตนะครับวันนี้ ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์นะครับอยู่บนเขานะครับเนี่ย ชมบรรยากาศนะครับนะ อยู่บนเขานะครับ โดยทีมงานนายกบัวลอยนะครับ คอนกรีตหนานะครับบ้านนี้ครับ คอนกรีตเส้นแรกในหมู่บ้านเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับในคอนกรีตเส้นแรกนะครับบ้านอยู่บนเขานะครับ การสัญจรยากลำบากนะวันนี้ คนงานสู้ชีวิตมากครับ คนงานสามคนนะครับวันนี้ เหนื่อยน่าดูเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากคอนกรีตครับขูดหน้าลายไปก็สวยแล้วครับ เที่ยวที่สามของคันนี้นะครับ เค ห้า บ้าพลังนะครับวันนี้ เที่ยวที่สามนะครับ ปล่อยครั้งหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วนะครับนะ เค ห้า นะครับเนี่ยจาก เค เค คอนกรีต อำเภอขุขันธ์นะครับ สวยสะอาดดีนะ